เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
11:09 น.สบค.แถลงไทยติดโควิด -19 เพิ่มอีก 4 รายมาจากต่างประเทศยอดป่วยสะสม 3,125 รายเสียชีวิตคงที่ 58 รายขณะไทยไม่พบป่วยในประเทศ 16 วันแล้ว 11:21 น.วิษณุปัดนายกรัฐมนตรีส่งซิกปรับครม.ขณะยังไม่รู้ทดลองยกเลิกเคอร์ฟิว 15 วันขณะรอความชัดเจนปลดล็อกสนามมวยในเฟส 4 11:30 น.สส.พรรคก้าวไกลโวยรัฐบาลแทรกแซงเพิ่มกรรมาธิการปปช.แทนที่ฝ่ายค้านขอร้องอย่าเอาคนด่างพร้อยเคยถูกปปช.ชี้มูลเข้ามาทำหน้าที่ 11:42 น.กรมการจัดหางานรับนโยบายนายกรัฐมนตรีวางแผนส่งแรงงานไทยทำงานต่างประเทศหลังโควิด -19 คลี่คลายตั้งเป้ามิถุนายนถึงกันยายน 63 52,253 คน ล่าสุด 11:54 น.ครอบครัวรุดเยี่ยมลุงบุญช่วยและลูกชายระบุไม่ร้องขอสิ่งใดเพิ่มขณะตำรวจมั่นใจเอาผิดปมโกงที่ดิน 3,800 ไร่ได้แม้เจ้าตัวปฏิเสธ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup